สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออผลบอลพรีเมียร์ลีกคู่สำคัญนิวคาสเซิลกับเชลซี
ค่ะที่เซนต์เจมส์พาร์ค
ใช่ครับ เราจะอิงจากไฮไลท์ของช่องเชลซีฟุตบอลคลับบน YouTube นะครับ เกมนี้แบบสำคัญมากช่วงท้ายฤดูกาลเลย
อืมสำคัญมาก ๆ ค่ะ ถูกมองว่าเป็นเอ่อ six pointer เลยนะ
โอ้เพราะแต้มเท่ากัน
ใช่ค่ะ ก่อนเกมเนี่ย หกสิบ แต้มเท่ากัน ผลต่างประตูได้เสียก็เท่ากันเป๊ะ
โอ้โห
เหลือแค่ สาม นัดสุดท้ายในลีกแล้วด้วยค่ะ คือแย่ง top ห้า กันดุเดือดมาก
กดดันน่าดูเลย
ค่ะ แล้วผลนัดนี้เนี่ยมันกระทบทีมอื่นด้วยนะวิลล่าฟอเรสก็เกี่ยวหมดเลย มันเข้มข้นจริง ๆ ค่ะช่วงนี้
แล้วก่อนเกมก็มีเรื่องน่าสนใจเรื่องตัวผู้เล่นใช่ไหมครับ ฝั่งนิวคาสเซิลเอ่อมีคนเจ็บ
ค่ะ วิลล็อกกับทริปเปียเจ็บไป
ก็เลยต้องปรับทัพกันหน่อย เบิร์นไปซ้ายลิฟคอมเมนโตขวา
อืม บอตแมนลงมายืนเซนเตอร์ แล้วก็กอร์ดอน
อ่ากอร์ดอนลงแทนวิลล็อก คนนี้มีสถิติยิงเชลซีได้ด้วยนะ ทั้งเหย้าทั้งเยือนเลย
ใช่ค่ะ ยิงมาแล้วทั้งสองซีซั่นเลย ส่วนเชลซีเอ่ออันนี้น่าสนใจกว่าอีก
เปลี่ยนเยอะมาก
เปลี่ยนแทบยกชุดจากเกมยุโรปเลยค่ะ เหลือแค่กูรูเรยา คนเดียวที่ลงเล่นเกมกลางสัปดาห์
แถมลงแค่ สี่สิบห้า นาทีเอง
ค่ะ เหมือนเป็นการบอกเลยว่าเอ่อเกมลีกนัดนี้สำคัญที่สุด
ทุ่มสุดตัวเลยว่างั้นเถอะ
มองได้แบบนั้นเลยค่ะ คือพักตัวหลักเกือบหมดเลย เอาชุดที่เคยเจอลิเวอร์พูลลง
ชุดใหญ่เลย
ใช่ค่ะ เป้าหมายคือ สาม แต้มในลีกแน่ ๆ แล้วก็ได้ลาเวียกลับมาก็น่าจะช่วยแดนกลางได้
อืม แจ็คสันกับพาลเมอร์ก็เพิ่งยิงมาด้วยกำลังมั่นใจ
ใช่ค่ะ แต่ก็นั่นแหละ การเปลี่ยนทีมเยอะ ๆ แบบนี้บางทีมันก็ เออ
อาจจะส่งผลต่อจังหวะต้นเกม
ใช่ค่ะ ความต่อเนื่อง จังหวะการเล่น โดยเฉพาะไปเยือนทีมอย่างนิวคาสเซิลที่ในบ้านแข็งแกร่งมาก
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ เปิดเกมมาแป๊บเดียวเอง
ค่ะ นาทีที่ สอง
นิวคาสเซิลนำเลย โตนาลียิงเข้าไปเอ่อเริ่มต้นไม่ดีเลยสำหรับเชลซี
จังหวะนี้ต้องชมการขึ้นเกมทางขวาของนิวคาสเซิลนะคะ เมอร์ฟี่เปิดเข้ามาได้อันตรายมาก
มีเพื่อนรออยู่ข้างในเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วเหมือนก่อนบอลจะมาถึงเนี่ย กอร์ดอนเหมือนจะล้มเรียกฟาวล์ด้วยนะ
อ๋อ เห็นแวบๆเหมือนกัน
ค่ะ แต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร บอลอาจจะโดนโตนาลี่ไม่เต็มเท้านัก แต่ก็
แรงพอที่จะเข้า
ใช่ค่ะ แรงพอทิศทางก็ดีพอ เสียประตูเร็วแบบนี้เอ่อแผนที่วางมาคงต้องปรับเลย
บรรยากาศในสนามก็กดดันเชลซีหนักขึ้นไปอีก
แน่นอนค่ะ หลังจากนั้นเชลซีก็พยายามสู้แหละ แต่เหมือนนิวคาสเซิลยังคุมเกมได้ดีกว่า
มีโอกาสบวกเพิ่มด้วยนะ ลูกโหม่งบอร์ดแมน
ค่ะ จากลูกตั้งเตะโตนาลี่
แล้วก็อิสักก็ได้ยิงด้วย แต่หลุดกรอบไป
กว่าเชลซีจะได้ลุ้นจริง ๆ จัง ๆ ก็เป็นลูกยิงไกลของพาลเมอร์
ที่ฉลับออกหลังไป
ใช่ค่ะ คือรูปเกมมันก็สะท้อนปัญหาของเชลซีเหมือนกันนะ การเจาะแนวรับนิวคาสเซิล
ครองบอลเยอะขึ้น แต่หาช่องไม่ค่อยเจอ
ค่ะ ไกเซโดลองยิงไกลก็ติดบล็อกไปอีก
ขณะที่นิวคาสเซิลก็รอสวนกลับใช้ความเร็ว
อืม พวกบาร์นส์ พวกกอร์ดอนนี่อันตรายตลอดเวลาโต้กลับมา
แล้วก็ มาถึงจุดเปลี่ยนใหญ่จริง ๆ ของเกม
ใบแดง
ใช่ครับ นิโคลัส แจ็กสันโดนแดงโดยตรงเลย ผู้ตัดสินไปดู วี เอ อาร์
จังหวะปะทะกับบอตแมน
กลับมาควักใบแดงเลย อันนี้เอ่อกระทบหนักมาก
หนักมากค่ะ ไม่ใช่แค่เกมนี้ที่เหลือ สิบ คนนะ
ครับ
แต่มันเป็นใบแดงโดยตรงเลยคะ หมายความว่า
โดนแบนนัดหน้าด้วย
สอง นัดเลยค่ะ
โอ้โหสองนัดเลยเหรอ
ค่ะ ซึ่งเป็นเกมเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนัดสุดท้ายเยือนฟอเรสต์
เกมสำคัญทั้งนั้นเลยช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้
ใช่ค่ะ สำคัญมากต่อการลุ้น top ห้า การขาดกองหน้าตัวเป้าไปในช่วงเวลาแบบนี้คือปัญหาใหญ่เลยนะ
ปกติแจ็คสันก็โดนเหลืองบ่อยแต่ยังไม่เคยแดงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่เป็นแดงแรก แล้วมาโดนในสถานการณ์ชี้เป็นชี้ตายแบบนี้มันส่งผลเสียหลายอย่างเลย
แต่ถึงจะเหลือง สิบ คนเชลซีก็ยังสู้ต่อนะครับ มีลูกยิงไกลของกูเรยา
ลูกนั้นยิงดีนะคะ พุ่งแรงตรงกรอบด้วย
นิกโพปต้องออกแรงเซฟเลย แล้วก็มีจังหวะริสเจมส์ที่เติมขึ้นไปสูงมาก
เหมือนไปยืนเป็นกองหน้าเลยตอนนั้น
ได้หม่งด้วยแต่ก็ไม่เข้ากรอบ
คือต้องชมสปิริตเชลซีช่วงนั้นนะคะ โดยเฉพาะต้นครึ่งหลังสู้ได้ดีเลย
พยายามหาโอกาสทั้งที่คนน้อยกว่า
ค่ะ แต่มันก็ต้องใช้พลังงานเยอะกว่าปกติไงคะ
ยืนระยะลำบาก
ใช่ค่ะ แล้วนิวคาสเซิลก็รอจังหวะสวนกลับอยู่แล้วด้วย
สุดท้ายก็ต้านไม่ไหวจริง ๆ ช่วงท้ายเกมนิวคาสเซิลมาได้ประตูที่ สอง
จากบรูโน่ กิมาไรส์
ยิงไกลบอลฉลับอีก
ค่ะแฉลบผู้เล่นเชลซี
เปลี่ยนทางเข้าเลย
เข้าเลย
โอ้โห ลูกนี้แบบดับความหวังเลย
ใช่ค่ะ บอลแฉลบแบบนั้นซานเชสผู้รักษาประตูก็คงหมดสิทธิ์จริง ๆ
ปิดเกมเลย
ค่ะ ปิดกล่องเลยช่วยให้นิวคาสเซิลได้ สาม แต้มสำคัญในบ้านไป
สถานการณ์ของนิวคาสเซิลดูดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ สดใสขึ้นมากในการลุ้นพื้นที่ยุโรป
สรุปผลก็คือนิวคาสเซิลชนะเชลซี สองต่อศูนย์ นะครับ สาม แต้มสำคัญในบ้าน
ค่ะ ผลนัดนี้ทำให้ภาพรวมการลุ้น top ห้า นี่ โอ้โห เข้มข้นกว่าเดิมอีก
นิวคาสเซิลหนีเชลซีไป สาม แต้ม
ใช่ค่ะ เพิ่มโอกาสตัวเองไปเยอะเลย ส่วนเชลซีนี่นอกเหนือแต้มจะไม่เพิ่มแล้ว ยังต้องห่วงข้างหลังด้วยนะ
อ๋อ ทีมอื่นจี้มาติดๆ
ค่ะ คือกลุ่มที่ต่ำกว่าลิเวอร์พูลลงมาอันดับ แปดเก้า เนี่ย คะแนนมันเกาะกันแน่นมาก ห่างกันไม่กี่แต้มเอง
เชลซีมีสิทธิ์หลุด top five ได้เลย
ใช่ค่ะ ถ้าผลคู่อื่นไม่เป็นใจนะ
แล้วมองไปข้างหน้าโปรแกรมเชลซียังหนักต่อเนื่องเลยนะครับ
นั่นสิคะ เปิดบ้านเจอแมนยู
แล้วนัดสุดท้ายไปเยือนฟอเรสต์ที่กำลังหนีตกชั้นด้วย
ค่ะ นี่แหละค่ะประเด็นที่น่าสนใจทิ้งท้ายเลย คือแพ้เกมสำคัญ แล้วยังต้องมาขาดกองหน้าตัวหลัก
แจ็คสันโดนแบนสองนัดสุดท้าย
ใช่ค่ะ ในช่วงที่กดดันที่สุด ต้องการประตูที่สุด มันจะส่งผลต่อโมเมนตัมทีมแค่ไหน โอกาสจบ top ห้า จะเป็นยังไง
อืม น่าคิดจริง ๆ
หรือว่านี่อาจจะเป็นโอกาสให้คนอื่นในทีมก้าวขึ้นมาแทน พิสูจน์ตัวเองในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องตามดูกันใกล้ชิดเลยค่ะ ว่าเชลซีจะผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้ยังไง